รถอะไรเนี่ย
อันนี้ตรงนี้น่าจะเป็นรถเราเปล่า
น่าจะใช่
มีรถอยู่คันเดียวก็ต้องเป็นรถเราอยู่แล้ว แต่ถ้ามีสองคันน่าจะน่ากลัว แล้วก็จอดพร้อมเราไง
เป็นเหมือนเฮียหมูนะเนี่ย
เฮ้ย
แม่งขับมาแล้วก็อยู่ด้านหน้าเอ้ยอยู่ข้างๆกูอะ
<laughs> หันไป เฮีย
อ้าวมาแล้ว E หรือ R
ทำอะไร
G อ๋อกด G ก็คือปล่อยเมาส์
เฮ้รู้เรื่อง
วิ่งดิ
โอ้โห
โอ้เฮียภาพสวยอะวะ
มีหมดด้วย
เฮียภาพโคตรสวยอะ
อืม
โรบอก
แต่ไฟฉายมันไม่สมจริงนะไฟฉาย Roblox เลยนะ
หนาวมาก
มันส่องโคตรไกลอะไฟฉาย
อเมริกาหนาวมาก
แปลไทยไปเลย
ไม่
ลองดูดิ
เฮ้ย ตัวเฮียอะไรวะ
อะไร
แม่งตัวเฮียอะไรวิ่งผ่านกูวะ
เมื่อกี้ปรับภาษายังไม่เห็น แย่ละ
ถ้ามันมีตัวเฮียอะไรวิ่งผ่านเรายังจะเข้าไปอีกอะ
เออเป็นกูวิ่งกลับขึ้นไปเลยนะเว้ย ลิ้นพันอีกแล้ว
เฮ้ย เฮีย ระบบกด E
เฮ้ยอะไรไหนเอา ถ้ารูปปั้นมันขยับได้มันน่าจะดีนะ
อ้าวรถเราเข้ามาในนี้ได้ไงอ่ะใช่รถเราเหรอ
เกม ไม่รู้อ่ะ ถ้ารถเราก็แย่ละ
นี่ไงประตูโอ้โห
ระบบประตู
อะไร part 2แล้วอ่ะ
ฮะ อะไร ย้ายมาทำไมเนี่ย
คืออะไร
ยังไม่เจอเลย
ยังไม่เจอหาเลย part 2อ่ะ
What the fuck?
มั่วเลย อ้าวเหมือนจูดี้เลยเฮียภาพแบบนี้
โอ้โหเสียงสะท้อนด้วย มีหุ่นอีกแล้ว
ฮอลเวย์
กูไม่เข้าใจทำไมเวลามีหุ่นทำไมต้องไม่มีหุ่นผู้ชายมีแต่หุ่นผู้หญิง
ยั่วมึงไง
เฮ้ยตุ๊กตา
ไอ้มีด
มีด เก็บไม่ได้
กูเกลียดจริงๆนะแบบ เราจุกผีไม่ได้อ่ะเป็นเนี้ยเจน จุกปุ๊บผีแม่งโดดข้ามโต๊ะมา
เออผีแม่งทะลุออกมา โคตรเกรียน หรือว่าทางตรงเหรอเนี่ย
เบดรูม เสียงอะไรครับ
โอ้โห
เฮ้ยเนี่ยกด E ลองกด E ดู เนี่ยระบบกด E อ่ะ
แปลไทยแล้วมันเขียนว่าป้อนนะ เอ้ยระบบดีระบบกด E
อ้าวล็อกไอสัตว์ ต้องไปไหน ต้องหาแถวๆนี้
มันแปลก มันแปลก
กลับไปเดี๋ยว
ห้องนั่งเล่นเหรอ ห้องนอน โอ้โหบ้านใครมันเป็นคนคิดทำบ้านแบบนี้วะ
ทำไมบ้านมันแดงวะ แล้วกุญแจ อยู่ไหนอะ
What the fuck บ้านเนี่ย อ้าวอย่าบอกนะ episode 2อ่ะกลับเข้าไป ไม่
มึงจะเดินตามกูทำไมเนี่ย
ก็หาไงก็มันก็ต้องแบบ มึงเคยดูหนังผีป่ะ
ไม่
แยกกลุ่มแล้วก็ตายแค่นั้นแหละ
นี่ไง เจอละ
ไหน
แม่งวางอยู่ตรงนี้ไอ้เหี้ย
ไหนวะ
โอ้ย
เยอะ เฮ้ยอะไร
ไม่รู้กูเข้าก่อน
เฮ้ย
เหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยห้องไม่มีตัวอะไรไม่รู้มันไอ้ห้องนอนมีตัวอะไรไม่รู้พังประตูมา
มันออกมาได้ยัง
อ่ะอยู่คนละมุมนะเดี๋ยวกูอยู่มุมนี้มึงไปอยู่มุมนู้นนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะห้องลับเหรอ เฮ้ยลูกซอง
<laughs> เอ้า อุ้ย
อ้าว
ขอ
ทำไม
อะไร
อ๋อ
ห้องนอนถูกล็อกอยู่ ถูกปลดล็อกแล้ว เปิดทำไมครับพี่ออกไปหรือเปล่า
ออกไปดิออกไปดิออกพร้อมกูนะหนึ่ง สองสามกด
เออหนึ่งสองสาม
โอ้โห แล้วมันทำไมต้องไปเข้าแบบนี้เดี๋ยววะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่ค่อยชอบเลยเข้านะกูเข้าละ
ก่อนแล้วก่อน อ้าว my god man
ห้องนอนใครใหญ่ขนาดนี้วะไอ้เหี้ย
โหตู้ยังใหญ่อะตู้โบราณ เฮ้ย มี figure ด้วยเป็นผู้กล้าเปล่า
กด กูกดทะลุได้เลย
เฮ้ย เฮ้ย
The hallway door is now unlocked.
ประตูห้องโถงถูกปลดล็อกแล้ว
ไปนอนวะเรานอน เฮ้ยเนี่ยเตียงสองแล้วเตียงคู่ด้วย
เหี้ยอะไรสิ่งเหี้ยอะไรสิ่งเหี้ยอะไรสิ่ง
เตียงคู่ด้วย
ตัวเหี้ยแล้ว <laughs> เหลือแต่เขาเปล่า
เชี่ยแบบไม่ง่ายออกกูออกแล้วนะกูออกเอาห้อง
คือเปิด ออกเกมเหรอ
อ๋ อจะบังกูทำไมกูออกไม่ได้
ออกแล้วไอ้เหี้ย เหี้ยเอ้ย เพิ่มบรรยากาศดิเปิดเพลงวะ ห้องนี้ห้องนี้ตรงทางเดินห้องนี้
เข้าดิ เข้าแล้วนะกูเข้าแล้ว
มึงก็เข้าก่อนดิ เอ้าเฮ้ยกูยังไม่กดเข้าเลย
พ่อมึงไอ้เหี้ย
กูว่าเจอ cutscene สุดโหด
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเจนนี่
อะไร
เอ้าเฮ้ย
อะไรวะ
กูมองไม่เห็นกูหันหลังอยู่เมื่อกี้นี้
กูก็หันหลังเหมือนกันนะเมื่อกี้มึงบังกูด้วยเมื่อกี้อะ
เข้ากูเข้าละอ้าวเข้า
มันเข้าพร้อมกันอ่ะมันเข้าพร้อมกันถ้าจะเข้าประตูอะ อ่ะ แม่งเหลี่ยมไม่ได้ไงเกม
โอ้ยเสียงไอ้เหี้ย
เออ ทางตรง
เดี๋ยวกูผ่อนเสียงเกมก่อน
A few minutes later.
เอ้ยติดอะไรวะ อุ้ยไม่มีกระจกว่ะ สงสัยเกมนี้น่าจะมีปัญหากับกระจก <laughs> กระจกไม่มี
ตรงนี้โล่ง สงสัยต้องเดินตรง
เอ้ยเดี๋ยวนะมันซ่อนได้ด้วยไม่ได้
เฮ้ย
ไหน รวมก็รวมด้วยกัน
โอ้โห ห้องอย่างเหี้ย
โอ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเรากูอ่านก่อน
แล้วใครวิ่งมาเอาโซฟามาไว้ตรงนี้มึงบ้าปะเนี่ย ไปอ่านด้วยกูแปลไทยมา ดึงหนังสือสามมายังคุณ เมื่อคุณทำปริศนาให้ถูกต้อง ตู้หนังสือจะเคลื่อนไหวแล้วคุณจะเปิดประตูลับ ประตูรับท่าเสียง คลิกหยุด What the fuck แบบดอเปล่า
นี่ไงหนังสือ
โอ้โหถ้าผีมึงหน้าแบบนี้นะกูตายแน่เลย
ไหนอะ
เฮียมึงมาดูดิฝั่งนึงอ่ะ มึงไปดูตรงนั้นดิ ไปเห็นปะ
ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัว
ตาย เออถ้ากูเจอแบบนี้กูวิ่งเลยสัตว์ ผีอะไรก็ตามถ้ามึงตาโตใส่กูกูวิ่งอ่ะ
กู อันติเนต F4 อ่ะไอ้เหี้ย
เออเหี้ยอยู่เหี้ยอะไร
เฮ้ยนี่ไง หนึ่ง
กูแล้วไม่ชอบเลยเหี้ยพวกผีตาโตๆเนี่ย เสียงอะไร
กูเปิดอันนั้น สอง อันแล้ว
เอ้ามึงรู้ได้ไงว่าต้องเป็นอันเนี้ย
มันแตกต่างกว่าเพื่อนอ่ะ นี่ไงนี่ไง
ฮะ
อ๋อไม่ใช่
เออ
อ๋อ ต้องหากันให้ครบก่อน นี่อันหนึ่ง
รู้ได้ไง
นี่อันที่สองเราเจอละ
อะไร เสียงเหี้ยอะไรวะบรรยากาศ
ได้ละ นี่ไง
โอ้ลิชิต
เฮ้ย
ตัวตอบ
ใครเดินวะ
กูไม่รู้กูซ่อน เดี๋ยวออกเดี๋ยว
อ้าวทำไมมึงกดแท็บให้กูเองไอ้เหี้ยเกม
เฮ้ย อะไรกูแจ็บอะไร
ไอ้เหี้ยมึงนำหน้าบ้างดิ กูทำหลายรอบแล้ว
เอ้าเฮ้ยมึงเป็นกล้องไม่ได้เออ มึงต้องดูบรรยากาศที่ดีที่สุดให้กับผู้ชมดิ ให้กูนำหน้านะกูบอกเลย
โอ้ชั้นสาม
โอ้โหแล้วกูเข้าไปด้วยมึงแบบ กูไม่ตั้งใจเหี้ย เข้าไปด้วยกันทำไมเนี่ย กูอ่ะ
ดีดีดีแล้วนะที่กูอาบน้ำก่อนไอ้เหี้ย
กูยังไม่อาบ
ประตูอะไรมันมีเส้นด้วย ชั้นสี่ ห้องใต้หลังคา
ใช่อันนี้ห้องใต้หลังคา แต่มันล็อกอยู่นะดูดิไม้เต็มเลย โอ้ เครียดว่ะ
โหกูเห็นแสงนี้แล้วแบบโอ้โหไม่โอเคไอ้
เออ
เนี่ยห้องต้อนรับแขก
ลูกไฟจะกระพริบทำไมอ่ะ เข้าไหมห้องพักอ่ะ
สำรวจให้มันก่อนสำรวจให้มันก่อน เออมันตรงนี้ไม่มีอะไร
แม่งเหลือห้องเดียวด้วยครับ
นี่กูเข้าเลย
โอ้โห
มันล็อก
ถ้าระหว่างลงเจอนะ
เนี่ยมันมีอะไรอ้าว <laughs> เปิดได้ไง
ที่อะไร อะไรเปิด โอ้โหแม่ง เอ้ยเดี๋ยวนะเออนี่สายนี่ไง
ไอ้เหี้ย
ที่มึงพูดอะ เทคโนโลยีว่ะ ไปร้องก่อนไปทำไมเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไร ห้องรับแขกสุด
เฮ้ย
อะไรอะไร
อ้าว
เอาขาวขาวเลย
โดนแฟลชแบงค์ไอ้เหี้ย
พี่ตัวอะไรอ่ะ
อ้าว อ้าวอยู่มิติไหนเนี่ย
อ๋อนี่มึงไปมา The Mimic เรียบร้อย จู่ๆก็เข้า The Mimic เฉยเลยไม่อยากเล่นมัน The Mimic แม่งไม่น่ากลัวเท่าเดิมแล้วไหม เกลียดเหี้ยอะไรวะ ว่า
ไม่เข้าดิ เฮ้ยเหี้ยมิติหายโคตรน่ากลัวเลย
มึงก็เข้าพร้อมกันนั่นแหละ
Stranger Things เหรอ เอาเหี้ย
ว้า จะเป็นลม เชี่ยแล้วเป็นหัวเด็กอีก สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
อะไร
ห้องนั้นเปิดละห้อง อะไรวะ ห้องใต้ดินอะ
จู่ๆก็เปิดอย่างเงี้ย จู่ๆก็เปิดอย่างเงี้ย อะไรจึงไม่ได้ทำอะไรเลยอะมึงได้กดอะไรปะ
กด เฮ้ย
ไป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 นี่ นี่หนีดินี่อ๋อเลยเช็ด what the fuck แย่ละตอนเนี้ย
เฮีย Stranger Things ไอ้เฮีย
เรากำลัง เปิดเพลงเลย
ห้องใต้หลังคาอยู่ไหนวะ เฮ้ยห้อง
ห้องแบบ ห้องใต้ดินมันต้องอยู่ด้านล่าง
นี่เออห้องใต้ดินห้องใต้ดินกูพูดผิด
โอ้เกมแม่ง
ไอ้เหี้ยถ้าเมื่อกี้เปิดประตูมาแล้วมันจำเลยกูไม่เอานะไอ้เหี้ย ยังดีอยู่ที่แม่งยืนอยู่นั่นน่ะ
กูเด้งอ่ะ เออยืนเฉยๆอ่ะ มีเวลาให้ตั้งสติไงเราจะไม่กลัวนะถ้าสมัยเนี้ย
โอ้โหทางยาว
แล้ว เราก็จะได้แจม
เฮ้ยอะไรเมื่อกี้มึงเห็นอะไรปะ
ไม่เห็นกูเห็นหัวมึงอ่ะ ไม่เห็นอ่ะ ค้นหาห้าฟัน
มันวิ่งผ่านไปเมื่อกี้เนี่ย
กูโหเกมเขาวงกต เชี่ย
มาดิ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยห้อง
กูดูให้เดี๋ยวกู เฮ้ยมึงหายไปไหนแล้ว
กูเข้ามาห้องนี้ นี่ไง เจอแล้วหนึ่งอัน
กูขอดูหน้าผีก่อนแล้วกัน
กูเก็บฟันเฟืองมาแล้ว
ขอเจอหน้าผีครั้งเดียวอ่ะเดี๋ยวกูไม่กลัวเลย
แล้วถ้ามันเป็นเหมือนไอ้เหี้ยนั่นนะ
ขอร้อง เป็นแบบไหนนะ
หน้าเหมือนไอ้ห่านั่นน่ะตาโตๆอ่ะ
โอ้โหกูออกเกมนะไอ้เหี้ยเจอ
เฮ้ยอย่าออก
มันน่ากลัว ไม่ชอบหน้าแบบนั้นเลย โดยเฉพาะหน้าไอ้คนนั้นอ่ะ ที่แก้มใหญ่ๆ
ทำไมหน้าจอกูเขย่าวะ
เอางี้ เราจะไปด้วยกันไปได้ไกล ไป
เนี่ยหนึ่งอีกงาน
เฮียเสียงเก็บมึงบ้าปะเนี่ย
เออเสียงเก็บแม่งโคตรอลังการอ่ะ เอาทางตัน
ไอ้เชี่ยมึงอย่าพูด ไม่เชื่อกูไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นอ่ะ
ไปเข้า
เขาเขาได้ด้วยทำไมไม่เข้าพร้อมกัน
เฮ้ยนี่ไง เหลืออีก สองอัน
เหลืออีกสองอัน
ออกห้อง
กูว่าจังหวะนั้นแหละ
แม่เว้ยเมื่อกี้กูเจอตัวอะไรวิ่งผ่านอ่ะ
เอาดีๆนะเว้ยถ้าเป็นคนนี่กูกลัวนะเว้ยแต่ถ้าเผื่อเป็นแบบพวกสัตว์ประหลาดโง่ๆกูไม่กลัวหรอก ไปเวที ตรงนี้น่าจะเป็น safe room มึงเห็นอะไร
ไงนั่นน่ะ
กูไม่เห็นอะไรเลยนะเว้ย โอ้โหถ้าเข้าไปในห้องแล้วแม่งจำอ่ะไม่ยอม
ตอเหล็กรูม
ห้องเก็บของ ทำพงเมื่อกี้มันวิ่งไปทางไหนอ่ะมึงพูดมาดิ
กูเห็นมันวิ่งตัดหน้าเราตอนนั้นน่ะ
ทางนี้ใช่ไหมที่มันวิ่งไปอ่ะ ไอ้เหี้ยเกมแม่งทำให้กูขาสั่น
ครบแล้วเนี่ย
หมดความเฟืองห้อง
กูนึกว่ามึงหลุดเกมไอสัตว์
ไปที่ห้องเครื่องอะไรอ่ะ ไม่ใช่ห้องเก็บของไม่ใช่
ห้องนี้ป่ะ เออ
ไม่ใช่
ห้องนี้เปล่า
<laughs> ห้องนี้ไงเหี้ย ใจเงาเงามึงโอ้โหทำมาได้แบบ ซีดเลย
เนี่ย
ห้องเครื่องไง
เอา เข้าไม่ได้เอาเออเข้าได้ละ
เอาเฮ้ย
เข้าได้ละ
มึงวางดิ
Storage room โอ้กูว่าต้องมีอะไรแน่ๆแหละ
ห้องเก็บของถูกปลดล็อก
ก็ต้องมีอะไรแน่ๆแหละ
มันวิ่งแล้วล่ะมันวิ่งแล้วล่ะมันเตรียมแล้วตอนเนี้ย รอเตรียมเปิดยูเซนโบได้เลย เฮียเงาโอ้โหมีเงาแบบต้องถังด้วยไงปัญหา หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มึงวิ่งอะไรมึงวิ่งอะไรมึงวิ่งอะไรมึงเห็นที่อะไรมึงเห็นที่อะไรไอ้สัสมึงเห็นที่อะไร
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 
แค่ดิยังไม่พูดอะไรเลยไม่เคยอย่างเดียว เฮ้ย อะไร
อ้าวอ้าวอ้าว
อ๋อ อะไรวะเนี่ย
อ้าว
อยู่ก็ เข้าไปในท้องซะแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรโคตรสมจริงอ่ะกู
อะไร
4K อ่ะเจม
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยกูว่าต้องหนีอ่ะ
โอ้โห กระดูกเหรอ
อ๋อตบกูด้วยนะเอาเรียบเลย
โชคดีนะมันไม่ตาโบ๋ไอ้เหี้ย อืมไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวไม่น่ากลัว พูดกับตัวเองไว้นะ
คลิปนี้ไม่น่าจะได้ตัดหรอก
อืมเดี๋ยวน่าจะเซ็นเซอร์แทน
จะเจอหาเลย
เอาเหรอไม่ต้องเซ็นเซอร์แบบด่าชิวเลย
เฮ้ย ห้องม่วง
อะไร เฮ้ยย้าย
เฮ้ย ตกใจหมด
อ้อนเลย
SCP หน้าหลอก เฮ้ย
โว้วห้องนี้อีกแล้วอะไร
เหี้ย ตกใจหุ่น
โอ้ตัวเคียนี่มึงมาดูดิมันเป็นคนนี่หว่า
คนไร
<laughs> ดู มันเป็นตัว
คนอะไรมันไม่ใช่คนไอ้เหี้ย
เนี่ยมึงอันนี้มันเป็นกระโปรงเว้ยแล้วอันนี้มันก็เป็นคนเนี่ยมึงดูดีๆกูว่าสักตัวนี่แหละ สักตัว
ไหนคนไหน
ไป เนี่ยมึงดูไม่ออกจริงดิ
ไม่ออก
มึงแม่งไม่มีจินตนาการเนี่ยตอนนี้มันก็
เฮ้ยเสียงอะไร
กำลังก้มเนี่ย สักตัวเชื่อกู
ไม่เว้ยกูว่ามีเสียงร้องไห้อยู่นั่นน่ะ
จังว่าตอนกู เอ้ยมันขยับ
ไอ้เหี้ยนี่หลอนเนาะ
ใช่ป่าวะ มึงเห็นไหมน่ะมึงเห็นอะไรสองมึงบ้างตรงนั้นมึงเห็นไหมซ้ายซ้าย
เฮ้ย
มึงไม่เห็นจริงเหรอ เออ
เฮ้ย
นี่ไม่
<laughs> กูหลอนกูหลอน
สอง มึงอย่าเดินนะ มึงเดินวิ่งนะ
โอ้ กูเชี่ย โอ้
เหี้ยอะไรเนี่ยไม่
เหี้ยโอ้ย
เฮ้ย อะไร ใครแม่งร้องวะ
กูจะตูดมันแล้วมันก็อะไรอ่ะมันอาละวาดเหรอ
กูป้อนเลยเหี้ยกูป้อนเลยมันล็อกอยู่ มึงอย่าเดินนะขอร้อง
เฮ้ย
ได้ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูว่ามันเสียงดังเกินไปเฮียเดี๋ยวกูต้องตัด คำนั้นมา
เราอาจจะต้องเดินแบบ เดินแบบ safe safe อ๋อจังหวะที่มันร้องเราต้องหยุดหรือเปล่า เฮ้ยมันร้อง
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่เอาเพื่อนกูไปสัส โอ้แล้วทางอย่างแคบอ่ะ
อยู่ด้วย
เสียงโคตรดังอ่ะไอ้เหี้ยมัน jump scare ที
ค่อยๆขยับดิ มึง เออ
นี่มันร้องไห้อยู่เนี่ย ร้องหาพ่อมึงไอ้สัส
อ่า ไม่ได้ดิมัน ไอ้เดี๋ยวนะ
เอ๊ะเป็นตัวเหี้ยนี้หรือเปล่าวะ
เออ ใช่ไหม
ไม่ในห้องเดี๋ยวกูขอสำรวจอันนี้ก่อน
มันจะไม่ขยับ อุ้ยฝนตก มีดอกไม้
อ้าว
เก้าอี้ด้วย อ๋อ พี่ก็ใจเย็นๆกันหน่อย
อ้าวห้องเดิม
คนเรามันก็มีชีวิตเดียวเนาะ
อ้าวเข้าได้ อ้าวอันนี้มัน ได้ไงด้านบนคืออะไรกุญแจ ต้องดึงลงมาต้องไปหา อะไรวะที่มันดึงอ่ะ
เรามีสองคนนะเว้ยเราต่อตัวไม่ได้หรอวะ
ออก ต้องไปหา
ตอนนี้ตัวกูสั่นแล้ว
ของอ่ะเออนั่นแหละหาของอ่ะที่มันต้องเอาไปดึงอ่ะ
มียามี ของมันก็ต้องอยู่ในห้องอยู่แล้ว แล้วของเกมนี้มันเนียนนะปัญหา
หาที่ไหนเลยเฮีย เฮ้ย
โอ้ย กูโดนแดกไปแล้ว
พ่อมึงเสียงโคตรดังอ่ะไอ้เหี้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงผีดิ
มันร้องไห้เหรอ
มันจำสแกร์กูทีนี่ร้องบ้านแตกไอ้เหี้ย
เออ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว
กลับมากลับมากูไม่อยากไปอีกแล้วโอ้ย
เก็บแล้ว มึงใส่ยัง
สัตว์ตกใจหมด
มึงใส่ยัง
ยัง ใส่ละ ใส่ละใส่ละ
ฮะ เอาเฮ้ย
เออมันได้แล้วกูได้กุญแจมาแล้ว
มึงมากูออก มึงออกกูมา ไหนมึงอยู่ไหนละ
ต้องไปไง ประตูไหนวะ ไอเจนห้องนี้มึงไปไงวะตรงเนี้ยที่กูตายอ่ะ
ไม่มึงอยู่ กูก็ตายเหมือนกันป่ะ เราไม่ควรจะถือไฟมากกว่าเลย
เออนี่ไงรอดละ
เนี่ยไม่เข้าทางไหน
เข้าเลย
เอาเฮ้ยผ่านเลย
อ่าฮ่า
บลู
เห็ดหลินจือ เอ้ยมันไล่มันไล่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอาติดติดติด
เดือเจียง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  ว่าแล้วพลังเดือเจียงข้าวเหนียวไม่ช่วยกูได้
กูว่าอะไรเหี้ยอะไรทางยาวๆกูวิ่งก่อนไอ้เหี้ย เอาผ่านแล้วเหรอโอ้
กูเกิด
End of chapter 1โดนเตะ
เนี่ยอะไรเนี่ยเกมชอบเตะอีกแล้ว